จริงเหรอคะคุณวัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บีมจะบริการลูกค้าและปิดการขายให้ดีที่สุดเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวัน ออม
ว่า
ตอนเรียนคุณครูได้บอกเธอหรือเปล่าว่าแกนโลกมันเอียงความยุติธรรมมันก็เลยเอียงตาม
เธอจะพูดอะไรของเธอก็พูดมาเถอะบีม จะแขวะอะไรฉันก็ว่ามาเลย
ดี เธอเข้ามาทำงานได้กี่เดือนแล้ว
2 เดือนทำไมเหรอ
ก็ได้ไงฉันทำงานมา3 ปีแต่ค่าคอมมิชชั่นฉันได้เท่าเธอแล้วยิ่งตอนนี้เขาปรับค่าคอมมิชชั่นเป็น 20% แล้วแบบนี้มันยุติธรรมไหมออม
งั้นเธอก็ไปบอกสำนักงานใหญ่เองก็แล้วกันไร้สาระ
ทางนี้นะครับ
ร้านนี้เหรอลูก
ใช่ครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญค่ะ
ลูกค้า
ผมพาพ่อมาซื้อนาฬิกาครับ
ได้ค่ะ
รีบ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีลูก
ผมจะพาพ่อมาซื้อนาฬิกาครับ
นี่มันตาเสริฐอยู่ทุ่งเลี้ยงควายหลังตลาดนี่
ใช่ ลุงว่าจะมาซื้อนาฬิกาหนู
อะไรนะซื้อนาฬิกา จะเอาไปทำไมวันๆเลี้ยงแต่ควายหรือถ้าอยากได้จริงๆนะนี่ไอ้เน่ง แกพาพ่อแกไปตลาดนัดไปฉันเห็นเรือนละ20 บาทเพียบเลย
นี่คุณมีอาชีพบริการลูกค้า ทำไมไม่รู้จักพัฒนาปากตัวเองบ้างเลย พนักงานขายปากแบบนี้จะมีลูกค้าคนไหนอยากจะซื้อกับคุณ
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ
บีม เขาเป็นลูกค้านะ
ออมเธอเพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้อะไรมันปลูกบ้านเป็นเพิงอยู่หลังตลาดแล้วมันจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อนาฬิกาเรือนละเป็นล้าน
คนเลี้ยงควาย ปลูกบ้านเป็นเพิง มาซื้อนาฬิกาที่นี่ไม่ได้เหรอลูก
ไม่เป็นไรบีม เดี๋ยวฉันขายเอง สนใจเรือนไหนแจ้งออมได้เลยนะคะ เดี๋ยวออมจะบอกรายละเอียดให้
ครับ ไปพ่อ
ระวังมันขโมยนาฬิกานะออม
สายหนังมีรุ่นเดียวเหรอลูก
ใช่ค่ะ แต่ถ้าสนใจรุ่นอื่น ลงชื่อไว้ได้นะคะคุณลุง
อ๋อจ้ะ
พ่อครับ พ่อไม่ดูรุ่นสีทองเหรอครับ สวยดีนะครับ
ก็สวยดีนะลูก รุ่นสีทองเท่าไหร่ละหนู
10 ล้าน 10 ล้านนี่ขั้นต่ำนะ
ลองสวมได้นะคะ เดี๋ยวออมหยิบให้ค่ะ เชิญค่ะ
มาลูกมาเดี๋ยวไม่ทันไปงาน
ครับคุณแม่
ลูกค้า
อ้าวคุณนายจุ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวตาเสิร์ชเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีจ้ะ
ใช่ครับคุณนาย
เอ๊ะคุณแม่ ตะลุงนี่ที่อยู่ในทุ่งเลี้ยงควายนี่ครับ
ใช่ลูกไอคนที่มันจูงควายมาเยอะๆ50-60 ตัวเหม็นคุ้งตลาดไปหมดบางทีมันมากับลูกนะแม่ได้ดูไม่ออกเลยว่าอันไหนควายอันไหนพวกมัน
สังเกตง่ายๆครับคุณแม่ลูกควายหัวมันจะทุย
และนี่แกสองคนพ่อลูกมาทำอะไรในร้านนาฬิกาหรูแบบนี้
อ๋อพอดีผมจะ
เขาจะซื้อนาฬิกาหรูค่ะคุณนาย
ฮะคนเลี้ยงควายไล่ทุ่งอย่างแกเนี่ยนะจะซื้อนาฬิกา
ใช่ครับ
แกจะไปทำอะไร
คุณแม่ครับหรือว่าลุงเขาจะซื้อเอาไปให้ควายใส่ครับคุณแม่
แบบนี้ควายหนึ่งตัวก็ต้องซื้อ 4 เรือน
คุณลุงคะ มาดูนาฬิกาต่อกันดีกว่าค่ะ
ได้ลูก
คุณลูกค้าคะไม่ทราบว่าดูเรือนไหนมาเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ไม่นะแต่อยากได้แบบหรูๆเลิศเลิศแพงๆ
ยิ่งเป็นเรือนทองยิ่งดีครับ
คุณลุงคะอยากลองเรือนไหนก่อนดีคะ
เรือนนี้ก็ได้ลูก
ได้ค่ะ
รอสักครู่นะคะ ไม่มี อ๋อ จะทำอะไรอ่ะ
ฉันก็จะลองสวมให้คุณลุงเขาไง
แล้วถ้ากลิ่นโคลนสาบควายมันติดที่นาฬิกาล่ะลูกค้าท่านอื่นใครเขาจะกล้าลอง
ใช่ ฉันไม่กล้าลองหรอกนะเดี๋ยวผดผื่นขึ้นมันจะไม่คุ้มค่ารักษาพยาบาลของฉัน
ทำไมเหรอครับเพราะผมกับพ่อยากจนใช่ไหมครับทุกคนถึงได้ดูถูกเรา
ใช่ ฉันจะบอกอะไรให้นะคนจนต่อให้ตะโกน มันก็ไม่ดัง แต่คนมีตังค์แค่กระซิบแผ่นดินมันก็สะเทือน
ตาเสิร์ช ขยับออกไปลูกค้าจะดูนาฬิกา
บีม แต่ลูกค้าเข้ามาก่อนนะ
เธอด้วยไปนั่งขายกันตรงนู้นไปลูกค้า VIP ของฉันเขาจะซื้อนาฬิกาหรู เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้าถูกใจไหมคะ
สวยมากเลยลูกแม่ละชอบชอบ
ผมก็ชอบครับ งั้นเอา2เรือนเลยนะครับ
ดีลูก
ราคาเรือนละเท่าไหร่ครับ
เดโทนาปัดสีทอง15ล้านค่ะส่วนเดโทนาปัดสีดำ22ล้านค่ะ
งั้นยังไม่เอาดีกว่าครับ เดี๋ยวดูรุ่นอื่น
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวออมบริการให้
ไม่เป็นไรครับ พวกเรารอได้
ปกติทำเกษตรกรรมเหรอคะ
ก็ไม่เชิงหรอกลูก พอดีลุงมีที่มรดกอยู่หลังตลาด ก็เลยซื้อควายมาเลี้ยงเล่นๆ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วล่ะ
อ้าวทำไมเหรอคะ
ลุงขายไปแล้ว มีคนให้ราคาดี ลุงก็เลยขายทั้งที่ทั้งควายอะแหละ
อ๋อค่ะ เราไม่ทราบว่าขายไปเท่าไหร่เหรอคะ
ในร้านก็มีเรือนนี้แหละค่ะถูกสุดราคา1.2 ล้าน
เรือนนี้ก็ได้ครับ
แต่มันเล็กนะลูก
ใส่ไปก่อนเลยครับคุณแม่ รอให้ระบายสินค้าในโกดังได้ แล้วค่อยกลับมาซื้อ
ก็ได้ โห เรือนั้นรุ่นอะไรอ่ะสวยมาก
อ๋อเดโทฝั่งเพชรเรือนนี้เป็นรุ่นเดียวกับที่อาคันตุกะบรูไนใส่ไปดูบอลโลกค่ะ
โหยสวยสวย ฮัลโหลคุณวา ฮะอะไรนะเอาเงินในบัญชีไปใช้หนี้ลูกค้า ทวงก็ช่างมันสิฉันบอกแล้วฉันจะเอาเงินมาหมุนก่อน
คุณแม่ เงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่
ว่าแล้วเงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่ ฮะ1,200โอ้ยแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนกินข้าว โอเคโอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวฉันรีบกลับ
เออคุณลูกค้าคะแล้วนาฬิกาเรือนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้ฉันยังไม่มีเงินน่ะไปลูกไปกลับก่อน
อ้าว
ไอ้ หนู
อะไร
เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มไหม3 ถุง 100โรงงานฉันขายอยู่
ไม่เอาไปไปขายเงิน
ไม่เอาก็ไม่เอาสิทำไมต้องไล่ด้วยล่ะ แล้วถ้า4 ถุง 100ล่ะ
ไม่เอาไป
ไม่ต้องครับคุณแม่
ออม
ว่า
เธอจะเอานาฬิกาไปไหน
อ๋อ สามเรือนนี้ลูกค้าเขาซื้อแล้ว
ฮะ ทั้งสามเรือนซื้อแล้ว
ใช่
แล้วลูกเขาเอาเงินมาจากไหน
ลุงเขาขายที่ได้550 ล้าน เลยเอามาลงทุนกับนาฬิกา ขอตัวก่อนนะ
คุณลูกค้าคะสนใจนาฬิกาเรือนนี้ไหมคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกับที่อาคันตุกะบรูไนใส่ไปดูบอลโลก ราคาพิเศษอยู่ที่ 47 ล้านบาทค่ะ
สวยมากเลยนะครับคุณพ่อ
นั่นน่ะสิ พ่อชอบอ่ะมิว
ชอบก็จัดเลยค่ะลุงเสริฐ
สรุปฉันซื้อนะ แต่ฉันไม่ซื้อกับหนู
อ้าว
ฉันจะซื้อกับหนูออมเท่านั้น
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะลุงเสริฐขอบคุณค่ะ
ได้ไง ได้ไง นี่ไง แกโลกมันเอียง ความยุติธรรมมันเลยไม่เกิด ฉันออกได้ข้ามผมเลย
โทษทุกอย่างรอบตัว ยกเว้นตัวเอง
ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าทำความสะอาด ค่าอุปกรณ์ซักล้าง ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าวัตถุดิบอาหาร ค่าจ้างพนักงาน โอ๊ย ทำไมค่าใช้จ่ายมันเยอะขนาดนี้เนี่ย แล้วนี่ยังไม่รวมที่เราต้องเอาไปใช้หนี้ธนาคารอีกนะ โอ๊ย รายจ่ายมหาศาล แต่รายรับติดลบ ชีวิตฉันจะรอดไหมเนี่ย
บีม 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 บีม
มีอะไรยายฝน คนกำลังเครียดๆนี่แกไม่เครียดบ้างไง แกลืมไปแล้วเหรอฝน ว่าโรงแรมนี้เราหุ้นกันนะ ทำไมแกทำตัวไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่เป็นเดือดเป็นร้อนแบบนี้ฮะ
นี่ยายบีม ใครว่าฉันไม่เป็นเดือดเป็นร้อน ฉันเองก็เครียดเหมือนกัน ดูสิเนี่ย ดูผมฉัน จะร่วงหมดหัวอยู่แล้วเนี่ย
แล้วเมื่อกี้แกตะโกนเรียกฉันมามีอะไร ถ้าไม่ใช่เรื่องที่สำคัญนะ ฉันจะเฉ่งแกให้ลืมเพื่อนไปเลย
แกลองฟังที่ฉันพูดแล้วบอกมาว่าเรื่องนี้มันสำคัญสำหรับแกพอไหม
อ่ะ ก็รีบๆพูดมาสิ อย่าลีลา ฉันมีอะไรต้องทำอีกเยอะ
แกจำปีเตอร์ได้ไหม เพื่อนสมัยมหาลัยของเราอ่ะ
อืมจำได้ เห็นว่าตอนนี้มีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วนี่
ใช่ มันโทรมาหาฉันบอกว่าอยากจัดงานเลี้ยงรุ่น อยากนัดเจอเพื่อนเก่าอาทิตย์หน้านี้ แถมค่าใช้จ่ายไม่ต้องออกเองสักบาท มันเป็นคนออกให้100%
ก็เรื่องของมันสิ ฉันไม่ไปหรอก ไม่ได้ว่าขนาดนั้น
เดี๋ยวก่อนสิบีม อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ แกลองคิดดีๆนะ ถ้าเราไปงานนี้ เราอาจจะหาหนทางช่วยโรงแรมของเราได้ก็ได้นะ
ยี่แรงของแก โอเค ฉันจะไป แกเตรียมชุดออกงานให้ฉันด้วยนะ ขอแบบหรูหราและดูน่าเชื่อถือ ประโคมโหมของแบรนด์เนมให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้เลยนะฝน
ได้เลยเพื่อน จัดไปตามคำขอ
ได้เลยปีเตอร์ ฉันไม่พลาดงานนี้แน่นอน โอเค ขอบใจที่ไม่ลืมชวนฉัน ไว้เจอกันวันงานนะ จ้า บายจ้ะ มีงานเลี้ยงรุ่นทั้งทีไปช้อปปิ้งหาชุดสวยๆ ไว้ใส่ไปงานดีกว่า เอ๊ะ บัตรเครดิตฉันหายไปไหน นี่เสีย บัตรเครดิตหยกหายไปไหน ฮะ เอาไปแล้ว ใครอนุญาต นี่มันของส่วนตัวของหยกนะ ไม่รู้แหละหยกโกรธ ถ้าอยากให้หายโกรธก็เอามาคืนเดี๋ยวนี้ อ๋อแล้วถ้าอยากให้หยกหายโกรธ100%ก็ต้องไถ่โทษด้วยของแบรนด์เนมเท่านั้น เข้าใจนะคะ แค่นี้แหละค่ะ
ฉันอยากให้เธอมาจริงๆนะลูกหมู นานๆจะได้เจอเพื่อนทั้งที ฉันอยากให้อยู่กันพร้อมหน้า
ฉันก็อยากไปนะปีเตอร์ แต่ช่วงนี้ฉันงานเยอะนะสิ
งานน่ะมันทำเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เพื่อนนี่สิไม่ได้เจอกันหลายปีแล้วนะ ฉันโทรชวนฝนบีมหยกแล้ว แล้วทุกคนก็ตกลงว่าจะมา เหลือแค่เธอนี่แหละลูกหมู นะนะมานะ งานเลี้ยงรุ่นเลยนะ
อ่ะก็ได้ ฉันไปก็ได้ แต่ฉันบอกไว้เลยนะว่าฉันแต่งตัวไม่เก่ง ไม่ค่อยได้ออกงานใหญ่ๆน่ะ
เฮ้ยเรื่องนั้นไม่ซีเรียสเลย งานนี้งานง่ายๆ แต่งตัวสบายๆ มีแต่คนกันเองทั้งนั้น ยังไงไว้เจอกันวันงานนะ จ้าเพื่อน เฮ้ยครบหมดทุกคนแล้ว
อุ๊ยสายแล้วโอ้ยงานยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
อืม บีมแกลองกินเกี๊ยวสิ อร่อย
ขอบใจ อืม อร่อยจริงด้วย
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว
นี่พวกแกทำเหมือนไม่เคยกินอาหารหรูไปได้ ฉันน่ะกินมาทั้งชีวิตและบางทีก็เบื่อ
อ๋อ จ้า
แล้วนี่ไม่ได้เจอกันตั้งนาน พวกเธอทำอาชีพอะไรกันอยู่หรอ
ฉันกับบีมหุ้นกันเปิดโรงแรมน่ะ แล้วเธอละโยกทำอะไรอยู่
อยู่บ้านเฉยๆน่ะ พอดีว่าสามีเลี้ยง คนมันสวยอะเนาะ
ปีเตอร์ นายมองหาอะไรอ่ะ ไม่จอยกับพวกเราเลย
อ๋อ มองหาลูกหมูอยู่น่ะ ป่านนี้ยังไม่มาเลย ไม่รู้จะเทพวกเราไหม
โอ้ยนายไม่ต้องไปให้ค่ามันหรอกปีเตอร์
จริง ฉันว่างานเลี้ยงรุ่นครั้งนี้ เพื่อนจนๆอย่างยายลูกหมู ไม่สมควรได้รับคำเชิญด้วยซ้ำ
ฉันเห็นด้วยกับบีมนะ ถ้ายายลูกหมูมานั่งร่วมโต๊ะกับพวกเรา มันคงเป็น feeling ที่แบบน่ารังเกียจ น่าขยะแขยง อิว
มีหนำซ้ำนะปีเตอร์ มันอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของเราดูต้อยต่ำลงก็ได้นะ
จริงๆ ฉันว่าไม่ต้องให้มันมาแล้วแหละปีเตอร์ ไล่มันกลับไปเลย
นี่พวกเธอ ไม่มีใครทำให้พวกเราต่ำต้อยได้หรอกนะ นอกจากจิตใจของตัวเราเอง ลูกหมูเขาก็เป็นเพื่อนเรา พวกเธอเลิกพูดถึงเพื่อนแบบนี้เถอะนะ เพราะถ้าลูกหมูมาได้ยินเข้า เขาจะเสียใจ
เพื่อนมันคนเดียวสิไม่ว่า ฉันไม่อยากนับยายลูกหมูเป็นเพื่อนหรอก
มาแล้วทุกคน ฉันมาแล้ว สวัสดี ฝนบีม สวัสดีปีเตอร์ ไงโยก
ตรงนี้มีไว้สำหรับสิ่งที่มีค่า พวกไร้ค่า อย่าเสนอหน้าเข้ามาใกล้
ลูกหมู มานั่งข้างฉันก็ได้ มา ตรงนี้ว่างพอดี
อืม ขอบใจนะปีเตอร์ โทษทีนะที่ปล่อยให้รอนาน พอดีรถติดน่ะ ฉันก็เลยต้องโหนรถเมล์มา
ใครรอแกไม่ทราบ อย่าสำคัญตัวเองไปหน่อยเลย
ใช่ ไม่มีเธอ พวกฉันก็ปาร์ตี้กันได้ อาจจะสนุกกว่าด้วยซ้ำ
นี่ยายลูกหมู แล้วที่เธอบอกว่าโหนรถเมล์มา เธอจัดการคราบเหงื่อคราบไขสกปรกสกปรกของเธอหรือยัง เพราะฉันนั่งอยู่ตรงนี้ ฉันได้กลิ่นความสกปรก
เฮ้ย ฉันก็ได้กลิ่นเหมือนปลาเค็มในตลาดเลยอ่ะ
อีพูดแล้วจะอาเจียน
นี่พวกเธอ พอเถอะ อคติเกินไปหรือเปล่า ฉันก็อยู่ใกล้ลูกหมู ยังไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่ว่า
เราไปกินอาหารกันดีกว่านะ พวกเธออย่าทำให้เสียบรรยากาศเลย ฉันขอ
ลำเอียง
จริง พวกเราก็เพื่อนเหมือนกัน
เป็นไงลูกหมู เธอสบายดีไหม
สบายดี แล้วพวกเธอสบายดีกันหรือเปล่า ทำอะไรกันอยู่หรอ
ตอนนี้ฉันกำลังทำธุรกิจ กำลังไปได้สวยอยู่นะ
ฉันกับบีมหุ้นกันเปิดโรงแรม
มีคนจองเข้าพักทุกวัน รับเงินกันไม่หวั่นไม่ไหว
แต่ของฉันไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นั่งนั่งนอนนอนทำตัวสวยๆ ก็มีคนเอาเงินเอาทองมากองให้แล้ว นี่ไม่ได้อวดนะลูกหมู แค่เล่าให้ฟังเฉยๆ
ก็ดีแล้ว แค่พวกเรามีงานทำ มีสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุข ฉันว่ามันก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วล่ะเนาะ
ใช่ลูกหมู
แต่ฉันว่าไม่ใช่ ความสำเร็จที่เธอตีความ มันหมายถึงแค่มีงานทำกับมีความสุขเหรอ ฉันเห็นต่างอ่ะ เพราะสำหรับฉันกับฝน ความสำเร็จที่ว่า มันคือการมีทรัพย์สินเงินทองให้ใช้ ไม่มีวันหมดต่างหาก
จริง ต้องมีเงิน มีแบรนด์เนมให้ใช้ มีรถหรูๆให้ขับ แบบนี้สิที่เขาเรียกว่าความสำเร็จ
มันก็ถูกอย่างที่ฝนว่านะ คนรวยก็ต้องคู่กับของแบรนด์เนม รู้ไหมว่าทำไม เพราะมันเป็นเครื่องประดับ เป็นเกียรติยศที่บ่งบอกว่าคนนั้นรวยจริง
มันก็ไม่เสมอไปหรอกนะโยก คนเรามันก็ไม่ได้คิดเหมือนกันสักหน่อย
แหมปีเตอร์ นายก็เป็นนักธุรกิจ อย่าทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย
ใช่ สมัยนี้เขาก็ตัดสินกันที่ของพวกนี้ทั้งนั้น หรือมันไม่จริง ฮะ นี่ กระเป๋าแบรนด์เนมของฉัน 280,000
ส่วนของฉัน 270,000 นิดนิด
โอ๊ย ฉันก็ไม่อยากจะเซ่นหรอกนะ แต่แบรนด์เนมของฉัน 700,000 แล้วเธอล่ะลูกหมู มีความสำเร็จอะไรมาให้พวกฉันเชยชมบ้าง
เออ คือ
ฉันว่ามันไม่มีหรอก ดูจากสภาพ ใส่เสื้อยืดสะพายกระเป๋าโนเนม นี่ ชีวิตนี้แกคงไม่มีบุญได้สัมผัสของแบรนด์เนมสินะลูกหมู
ไม่หรอก ของแบรนด์เนมพวกนี้ฉันจับบ่อย
หืม เธอหมายความว่ายังไงเหรอลูกหมู
นั่นสิ ทำไมถึงบอกว่าจับบ่อย
อ๋อ พอดีฉันทำธุรกิจเทรดของแบรนด์เนมมือสองอยู่น่ะ อย่างนาฬิกานี้ก็แบรนด์เนมนะ
เฮ้ยลูกหมูนาฬิกาเรือนนี้ เว็บสวิต24เขาให้ราคาไว้30 ล้านเลยนี่
ใช่ แต่ฉันได้มาถูกกว่านั้น
นาฬิกาเรือนเดียวเป็นหลัก10 ล้านเลยเหรอ
ของปลอมนะสิไม่ว่า ฉันเข้าใจนะลูกหมูว่าคนอย่างเธอมันทะเยอทะยาน คิดจะใส่นาฬิกาหรูแล้วไอ้ที่เอามาอวดเนี่ยคงจะเป็นนาฬิกามือสองมือสามละสิท่า แบบนี้นะฉันหาได้ตามตลาดนัดแถวบ้านใช่ไหมบีมฝน
ใช่ ฉันก็คิดแบบนั้น
อย่ามาพูดโกหกไปหน่อยเลยลูกหมู
ฉันพูดจริงนะ นาฬิกาเรือนนี้เป็นของแท้ ฉันตรวจเองกับมือ แล้วไอ้กระเป๋าพวกเธอเนี่ย ฉันก็ตรวจให้ได้นะว่าเป็นของจริงหรือของปลอม
หรอแล้วตรวจยังไงอะไหนลองของยีบีมก่อนสิ
ได้สิ เดี๋ยวฉันตรวจให้เลย มา
เออ ไม่ต้องตรวจหรอก ของฉันของแท้100%
ใช่ใช่ไม่ต้องตรวจหรอกพวกฉันอะระดับไหนกันแล้ว
โอ้ยพวกเธอก็ให้มันตรวจไปสิ จะได้รู้ๆไปว่ามันโกหกพวกเราหรือเปล่า
เออ
มา ตรวจเลยเอาให้ฉันเห็นกับตาด้วยนะ
เป็นไงลูกหมู ของแท้ไหม
เออคือว่า ใบนี้ ก๊อปเกรดเอ
ความแตกไม่ได้ฝน
โหยนี่พวกเธอใช้ของปลอมเหรอไม่น่าคบเอาซะเลย
เน่ใช้ของปลอมแล้วทำไมฮะ แกไม่มีสิทธิ์มาว่าฉันนะ
ใช่ ถึงฉันจะใช้ของปลอม แต่ฉันก็หาเงินด้วยตัวของฉันเอง ไม่ได้เกาะผู้ชายกินเหมือนเธอ
ทำไมก็ผู้ชายกินแล้วทำไมก็ได้ของแท้แล้ววะ
แต่ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะได้ของแท้จากไอ้เสียกะโหลกกะลานั่นน่ะ
ใช่ ลูกหมู เธอตรวจให้หน่อยสิ ว่าของแท้หรือของปลอม
เอาสิตรวจเลย ถ้าไม่ใช่ของแท้ฉันยอมเอาหน้าจุ่มสลัดผักโชว์พวกเธอเลย
เออ จะดีเหรอโยก
ดีสิตรวจเดี๋ยวนี้
ฉันตรวจเรียบร้อยแล้วหยก
ของแท้ใช่ไหมล่ะลูกหมู
ใบนี้ก็ของปลอม เธอ โดนหลอกแล้วหยก
ไม่จริงมันจะเป็นของปลอมได้ยังไง ฉันไม่เชื่อว่าจะเป็นของปลอมเสียซื้อให้ฉันเลยนะ
ถ้าเธอไม่เชื่อ เธอไปเช็คในช็อปได้เลย
ไอเสียนี่ทำกับฉันได้นะ
ของปลอมยังไงก็คือของปลอมมันนะโยกไม่ลองนะ มอ
อย่ามาล้อนะถึงฉันจะโดนหลอกแต่ฉันก็รวยกว่าพวกแก
ฉันรวยกว่า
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 พวกฉันรวยกว่าพวกฉันหาเงินด้วยลำแข้งของตัวเอง
ใช่หยิบเพื่อนกระจอก
แกนั่นแหละกระจอก
แกนั่นแหละกระจอก
ฉันไม่ได้กระจอกแกนั่นแหละ
พวกฉันไม่ได้กระจอกแกสิกระจอก
ฉันบอกว่าฉันไม่ได้กระจอกนะอยากโดนใช่ไหม
มาสิพวกฉันสองคนเลยนะ
มาสิ ปล่อยฉันนะอย่ามาพูดสิ
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
หยุด
ไม่หยุด อย่ามาจับผมใช่ไหม
พวกเธอพอเถอะนะที่นี่มันร้านอาหาร
อย่ามายุ่ง
โอเค เชิญพวกเธอกลับกันไปเลยพวกฉันขอตัวก่อน
จะไปไหนปีเตอร์เรายังกินเลี้ยงไม่เสร็จเลยนะ
นั่นน่ะสิเรามีเรื่องธุรกิจต้องคุยกันอีกนะ
ธุรกิจอะไร ฉันไม่คุยด้วยหรอกนะพวกขาดวุฒิภาวะอย่างพวกเธอน่ะ
ปีเตอร์เราเป็นเพื่อนกันนะพูดจากับเพื่อนแบบนี้เหรอ
เพื่อนเหรอ ถ้าฉันมีเพื่อนนิสัยอย่างพวกเธอฉันขอไม่มีดีกว่า คนอะไรโตมาจนป่านนี้แล้วยังมีนิสัยชอบดูถูกคนอื่นชอบตีราคาวัดค่าคนที่สิ่งของ ฉันจะเตือนสติพวกเธอให้นะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเขาไม่ได้วัดค่าหรือตีราคากันที่ของนอกกายหรอกนะ แต่เขาวัดกันที่จิตใจ ถ้าต้องมีเพื่อนจิตใจต่ำๆแบบพวกเธอฉันขอไม่มีดีกว่าไปกันเถอะลูกหมูปล่อยให้พวกศีลเสมอกันเขาอยู่ด้วยกันไปเถอะ
ไปก่อนนะพวกเธอ
ปีเตอร์ปีเตอร์กลับมาก่อนพวกฉันต้องการนายนะ
ปีเตอร์อย่าเพิ่งไปฉันขอร้องปีเตอร์
เฮ้ยพวกแกเลยโรงแรมฉันต้องถูกปิดตัวแน่ๆ
จะมาโทษอะไรฉันล่ะแกทำตัวเองทั้งนั้นแหละพวกเพื่อนจอมปลอม
แกนี่แหละปลอม
พวกแกนั่นแหละปลอม
แกนั่นแหละปลอมฟอนไปจับมันฉันจะจัดการมันให้ตาบอดเลย
ออกไปอย่างนี้
นี่นี่
นกหงส์หยกเกาะกิ่งไม้ใหญ่กระโดดว่องไวไล่กินแมลงนกตัวผู้กระโดดมาแย่งตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ นกหงส์หยกโบกโบยเล่น